ด้านซ้ายเอ๊ะอันนี้ทำมองไม่เห็นด้านขวา
ครับ อืม
อ่า
ไม่งั้นก็ต้องให้ลูกลูกคุณชัด เพราะร่วมต่อสู้กับเสื้อแดงด้วยเหมือนกัน
อ๋ออาจารย์นั่นเหรอ
อ่า
ใช่แล้วเอาคนมีแผลไปเดี๋ยวเขาก็ต้องมาพูดต่อว่าเนี่ยเป็นแผนของขบวนการนอกระบบอีกแล้ว คุณเอาคนมีแผลเข้าไปเองอะถาม
เออ
อืม
ว่าในสภาน่ะแผลเวอะหวะกันทั้งนั้นไม่
ครับ อืม
ครับ
ว่าคุณสนอหรือใครๆอะ
อืม
อืม
เอาเป็นว่าเอาคุณเพียวพันธ์ก็ได้คุณ
อ่าเออ
อืม
เอาเอาเสนอไว้ลูกเสแดงนี่ต้องให้พ่อเสียพ่อเสียชีวิตวันก่อนแกแกอุตส่าห์ฉีกคอปอ
อืม อืม
อืม
ฉีกรายงานสรุปกปไม่ใช่ฉีกคอปฉีกรายงานสรุปของกปเดี๋ยวคนเขาตกใจ
แล้วก็คุณ ใช่
นี่ฉีกฉีกรายงานนี่
ไปฉีกคอปเดี๋ยว
แล้ว
ให้เป็นมทหนึ่งเลย
ใช่ไหมเราจะได้มีอะไรนะมหาดไทยหญิงคนแรกของประเทศไทย
งั้นเอาหมอเหวงด้วยไหมล่ะหมอเหวงช่วยด้วย
อ๋อเหวงไม่เอาเพราะเห
ไม่
ไม่เอานะ
วงชอบโหวงเหวงโหวงเหวงไม่มีคนเสื้อดำคนเสื้อดำอยู่ข้างหลังเป็นคนเก็บขยะ
อืม
เอออย่ามาพูดเอาเป็นว่าตำรวจอาจจะใส่เสื้อดำทหารอาจจะใส่เสื้อดำหรือคนเสื้อแดงอาจจะใส่เสื้อดำอุ้ยมันก็ปะทะกันสงครามกลางเมืองกันน่ะ
อืม อ่า
อย่ามาหาแล้วว่าใครคือเสื้อดำทั้งสองฝ่ายแหละไม่รู้ว่าฝ่ายไหนทั้งสองคนแหละใส่เสื้อดำทั้งหมดจบ
อืม ครับอ่าอ่าโอเคครับคุณจินตาครับ
ข่าว ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปคุณตั้มอุดรนะอุดรมาเยอะวันนี้
คุณตั้มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อนี่นี่เป็น แนวร่วมจากอุดรหมดเลยนะฮะ
ครับ
คุณตั้มใครเหมาะสำหรับมทหนึ่งคนใหม่
ถ้ามองในพรรคเพื่อไทยนะฮะก็
อืม
พอมีอยู่ครับแต่แต่ถ้าจะเอาข้างนอกก็น่าจะดีกว่า
อืมข้างนอกใครคุณตั้มเล็งว่าใครเหมาะที่สุด
มันที่เลขร้อยสิบเอ็ดนะครับก็ที่เขาพ้นโทษมาก็ที่เคยทำงานมาเขาน่าจะมีประสบการณ์ด้านนี้เยอะ
ครับ
ครับ
ครับแต่
ครับใครครับ
อืมก็หลายคนนะฮะ
อ่าเอามาสักคนหนึ่งนะที่เราชอบใครเราคิดว่าคนนี้เป็นมทหนึ่งได้อ่ะ
แต่ผมคิดว่าเขาคงไม่เอาเขาคงเอาคนในพรรคนะ
อืม อืม
อ๋อในภาคนะ
ใน
ในพรรคก็จะเอาใครคุณตั้มเชียร์ใครในพรรคเนี่ย
ในใน ในทางที่ผมเป็นคนอีสานนะครับผมขอขอเชียร์คุณไพจิตรนะครับ
คุณไพจิตรศรีวรขาเนี่ยนะ
ครับ
โอ้โหให้ท่านขยับชั้นขึ้นมาเป็นรัฐมนตรี
ได้
ว่าการเลยเหรอเป็นเป็นรัฐมนตรีช่วยก่อนไหม
เขาก็น่าจะมีความสามารถผมว่าก็ยังผมว่าน่าจะเก่งกว่าคุณจตุพรนะครับ
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
อืม
ครับ
แล้วคุณจตุพรนี่สู้ไม่ได้สู้คุณไพจิตรไม่ได้เหรอ
ได้หรอกครับคือมันคนละอย่างครับคืออย่างน้อยเขาก็
อ่า
ความดีมันจะอาจจะมีเยอะกว่าคุณจตุพรหน่อยครับ
ครับ
เอ่อ
อืม
คุณขวัญชัยไม่เชียร์เหรอคุณอุดรแล้วกัน
เขา อ๋อขวัญชัยนี้ครับไอไออะไรครับไอสถานีวิทยุชุมชนคนรักดอนก็เป็นชื่อขวัญชัยนะครับไม่ได้เป็นชื่อของไอ คนที่ไปบริจาคนะครับไม่มีนะครับ
อ๋อ
ไม่ไหวครับไม่ไหวหรอก
อ่าอ่าเอาละขอบคุณครับคุณตั้มครับขอบคุณนะฮะ
ตรงนี้ครับขออีกนี้ครับก็
ครับ
ขอขอชื่นชมคุณยงยุทธนะครับที่ที่ลาออกนะครับคือ
อืม อ่าอ่า
ครับ
อย่างน้อยก็ยัง
อ่า
ผมเห็นวันนี้เอ่อยืนอะไรให้สัมภาษณ์ที่
อืม
อะไรวัดสายเกียรติหรือเปล่าเนาะน่าจะใช่
ครับอืม
อืม
ที่ถ่ายทอดสดในวันนี้ก็ดูอยู่เห็น ข้างซ้ายจะเป็นคุณอะไรพร้อมพงษ์
ครับ
อืม
ข้างขวาจะเป็นคุณจตุพร แล้วก็ข้างหลังจะเป็นณัฐวุฒิโอ้โหนะครับที่อะไรว่าไปให้พระ
อืม
สะเดาะเคราะห์อะไรให้นะผม
สะดอกเอ้า
ปัดปัดไม่หมดแล้วครับก็ยัง
ปัดไม่หมดนะเจ้ากรรมนายเวรนี่นะ
ขนาดขนาดไปปัดรังควานยังไปยืนเกาะซ้ายเกาะขวาเกาะหลังอยู่
อืมอืมครับครับเอาเอาละขอบคุณนะฮะขอบคุณครับคุณตั้มขอบคุณวันหลังโทรมาใหม่นะเอาวันนี้มีสายใหม่ๆเยอะ
อ๋อ อ๋อ นี่ ขอบคุณนะ คุณหนุ่ม
คุณหนุ่มฮะคุณหนุ่มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนุ่มชัยภูมินะเชิญครับคุณหนุ่มฮะใครเหมาะสมดี
อ่า
จะมาแทนคุณยงยุทธ
ผม มองไม่เห็นใครนะครับ
เอา
พรรคเพื่อไทยถ้า จะให้ดีก็ก็เรื่องเก่าๆอย่างคุณพงเทพเทพกาญจนาอย่างนี้ก็พอจะไหวอยู่เพราะว่าอาจจะ เป็นคนที่ มีบทบาทหน่อย
ครับ
ครับ
แต่คน ที่พูดกันใหม่ๆอย่างนี้ยิ่งพวกเสื้อแดงแล้วก็ไม่ได้เลยก็พัง
อืม
มือไม่ถึง
จะให้ จะให้คุณยิ่งลักษณ์มาควบสองเก้าอี้เลยไหม
มันก็คงจะแย่จะรับหน้าที่เดียวก็พอเลยคุณยิ่งลักษณ์อ่ะแล้วก็แบ่งเบาอย่าง
อืม
ผมอยากให้ร้อยสิบเอ็ดเข้ามา ลองดูมั่งฮะเพราะว่า
ให้คนอื่นบ้างก็เห็นมีข่าวว่าจะไป คุมกลาโหมบ้างอะไรบ้างนี่ก็มามหาดไทยซะเลยว่างดีไหม
อืม
คงไม่ดีมั้งครับ
ไม่ดีนะ
ไม่ดีคุณเฉลิมเหมาะไหม คุณคุณหนุ่มคุณเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยทำไมไม่มีใครเสนอบ้างเลยอะคุณเฉลิมเนี่ย
เคยเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยก็เคยเป็นมานะ
เออเออเออ
เออก็ก็ก็ดีเหมือนกันไม่รู้แกจะเอาว่าว่ารู้คุณเฉลิมอ่ะ
เหมาะไหม อืมเอาถ้าให้เอาเลยล่ะ <laughs> ถ้าให้เอาเลยล่ะ
โอ้ยแหม <laughs> ตะครุบตะครุบเลยล่ะ
เออ
เนี่ย
ไอ้ป่าบอกไม่เอาไม่เอานี่แหละ
เหมาะไหมคุณเฉลิมถ้ามานั่งเนี่ยเหมาะไหมคุณหนุ่ม
เหมาะเหมือนกันเลยครับ
อืมเหมาะอ่า
เพราะว่า ก็แกก็เคยทำมหาไทยอยู่
อืมอืมอืม
อืมอืม
อ่าแกคงเลๆแล้วล่ะผมว่านะเลๆแล้วล่ะเอาขอบคุณนะคุณหนุ่มครับขอบคุณนะครับ
ก็ปล่อยให้ ครับครับ
ขออภัยวันนี้สายค่อนข้างเยอะคุณเทพฮะ คุณหนุ่มขอบคุณนะคุณเทพครับสวัสดีครับ
กรุงเทพกทม
ครับสวัสดีครับคุณประจักษ์คุณสมพร
แต่ในกรุงเทพเชียร์ใครดีในเพื่อไทย
ครับ อืม
หรือว่าเชียร์คนนอก
อ๋อผมผมไม่เชียร์ใครครับว่าหลานผมบอกว่าเชียร์จากสิบตำรวจเอกอะไรอะประสิทธิ์ชัยศรีษะฮะ
ประสิทธิ์
อืม
ครับ
หลานผมอยู่อุเทนถวายนะเขาอยากให้คนนี้เป็นเป็นมมทหนึ่งไอ้มหาไทย
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อก็เป็นมหาดไทยเลย
อ่าใช่ใช่เห็นเห็นเขาตอบเป็นผักดีอ่ะ
อ๋อ ครับ อืม
พอจะมีความรู้ดี
อืม
อุเทนถวายนะให้แกไปรบกับใครเนี่ย
แต่ผมไม่เชียร์ใครผม ผมผมผมต้องผมคิดว่าต้องถามคนจากดูไบอะฮะ
อืมอืม
อืม
นะครับแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณว่าอ้าวมาแล้วเนี่ยมีคนเสนอจ่าในสิบตำรวจ
ขอบคุณนะ
อะไรนะ
ประสิทธิ์ชัยศรีษะ
ประสิทธิ์ใจศีรษะด้วยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอ้าวมีคนเสนอนะครับถ้าถ้าชมรายการนี้อยู่สงสัย
อ่า อ่าไปดู แดงแดง
ยิ้มแป้นเลยฮะ
แดงสมุทรปราการอีกคนนึงฮะโตเทพารักษ์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณโตครับ
คุณโตครับ
คุณโตครับ อ่ะคุณโตวันนี้
สิบก็วันเสาร์อาทิตย์ก็คงไม่ได้เจอกัน
อ๋อ
เอาไปไหนฮะคุณโต
นะ สุดอาลัยคนดีชื่อสามารถ
ครับ
มาด่วนจากเราไปแล้วใจหาย
อืม
เมื่อวานยังฟังคารมอันคมคาย ใจสลายมาวันนี้ไม่มีคุณโตเทพรักษ์ครับ
ขอบ ขอบคุณครับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
คุณโตฮะถ้าเดือนหน้าเนี่ยถ้ามีกรอนใหม่ก็ยังให้โอกาสอยู่นะครับ
ครับผม
อืม
ครับ
ต้องต้องเป็นกลอนบทใหม่เลยนะคุณโตนี่แต่งกลอนเพราะนะรู้เปล่า
ครับผม ขอบพระคุณครับ
อืมอืมอืม
ผมชั่วโมงของผมที่ออกอากาศผมก็กรไล่ทรราชครับ
อ๋อ
อืม
ทีนี้
ตอนนั้นครับ
ย้อนไปเมื่อวานนิดนึงเทพนมที่คุณประจักษ์ตอบเนี่ย
อืม
อดีต ไม่ทราบท่านทั้งสองทราบป่ะเป็นเด็กเดินตามสส เปรมศักดิ์พียุระ
อืมก็เห็นมีข่าวมีคนพูด
อ๋อ
พรรคภูมิใจไทย
ถึงอยู่เหมือนกันอ่า อืมอืม
ครับ
ครับ
ครับผมวันนี้ก็พวกเรา
แต่เขาก็เคยไปถ่ายรูปคุณทักษิณนะ
ครับก็ก็ตอนไปเขมร ไปได้ทุกคนถ้าท่านทักษิณก็ให้ถ่ายถ้าคุณประจักษ์คุณสมพรไปท่านก็ให้ถ่าย
ครับ โอ้ยแต่เขาก็สแกนเหมือนกันนะใครไม่ใช่เข้าใกล้ง่ายนะตอนไปลาวไปเขมรนี่ก็รปภเข้มเหมือนกันนะ
อ๋อ ได้ครับได้ครับ ให้ยังพวกผมชาวลากหญ้าชาวไผ่เนี่ยยังไปกอดได้เลยไม่จะสแกนยังไงเราเราเป็นเทศกาลด้วย
อื ม ครับ
ทีนี้มาประเด็นเนี่ย
อ๋อ เอาใครเอาใครคุณโต
ประเด็นที่เราพูด พูดถึงวันนี้ ผมนะผมก็มีแนวออกไปทางคุณวรชัย
อืม
นะ
จตุพรนี่นะ
ท่าน ไม่ใช่จตุพรยังไม่ถึงขั้นผมบอกกันตรงๆแม้ว่าจะรักกัน
อืมอืมอืม
อ่าอ่า
ใครฮะ
แต่ที่ถึงขั้นคือท่านอภิวันวิริยชัย
อภิวันอ๋อ
อ๋อพันเอกอภิวันวิริยชัยเนี่ยนะอ่า
อ่าคนนี้ได้ คนนี้ได้และใครอย่ามาบอกว่าคนนี้มือถึงอะไรขอโทษครับ
อืม
ไปไกล
อืม
อืม
อีกท่านหนึ่งท่านพงเทพ
อ่า